ขยับไปดูความเคลื่อนไหวการเมืองอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะพูดคำนี้รีบเปลี่ยนช่อง <laughs> อย่าเพิ่งเคลื่อนไหวทางการความเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยถ้าจำคนนี้ได้เป็นคนดังระดับตำนานเสี่ยชัดสายเปย์เสี่ยชัดสายเปย์ที่เกาะหน้ารถอ่ะ
อืม ครับ
ไม่ต้องบอกหรอก เขาสมัครพรรครวมแผ่นดิน
อืม
สมัครไปสมัครมาก็ไปสมัครอย่างเป็นทางการนี่คือวันสมัคร
ครับ
แล้วก็เต้นโชว์เอวฮะโชว์ไปโชว์มาเสี่ยชัดสายเปย์บอกเทดีกว่า
อ้าว
อ้าว
ไม่เอาแล้วฮะ แปลว่าอะไรลาออกจากการเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วอ้าว
เออ
อื้อหือ
เดี๋ยวนะ
เพิ่งจะเริ่มต้นหาเสียง
แล้วไปเต้นซะแรงเลย
ใช่เอาแล้วคนที่เขาลงเขตอ๋อไม่ต้องห่วงเสี่ยชัดลงปาร์ตี้ลิสต์เพราะฉะนั้น
เออ
อืม
หากเสี่ยชัด ออกไปคนข้างล่างก็ขยับตัวขยับอันดับขึ้นมา
เออ
เสี่ยชัดเนี่ยลงในพรรครวมแผ่นดินลำดับที่16นะครับแต่พอผ่านไปไม่ถึงสัปดาห์เสี่ยชัดมองไปมองมากูลาออกดีกว่า
ไม่น่าใช่ทางเหรอ
เออ
ไม่ใช่ทางเสี่ยชัดบอ้กไม่ใช่ทางผมเลยเอาแล้วทางเสี่ยชัดตรงไหนอะทางเสี่ยชัดคือปลูกกล้วย
โอ อ๋อ
ขายหน่อกล้วย
ขายหน่อกล้วยปลูก
ขายกล้วยดีกว่
เออ
กล้วยขายดีกว่าคือเหมาะไหมเหมาะกับเส้นทางการเมืองไหมตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยอยากจะลองดูอยากจะลองดูเพราะอยากจะชูเรื่องกล้วยช่วยชาติ
า อืม
หน่อกล้วยช่วยชาติประมาณเนี้ยพอคุยไปคุยมาไม่น่าจะเหมาะฮะพอไม่น่าจะเหมาะหาเสียงก็ไม่เป็นคุยกับใครก็ไม่ได้แล้วที่สำคัญเนี่ยกลัวที่สุดเลยกลัวอะไรกลัวเต้นอะไรนะฮะ
อืม
ทำไมอ่ะ
กลัวการเต้น
อืม
อ้าว
ผมไปไหนผมต้องเต้น
เอาทุกคนของไง
มหรสพ
โอ
กลัวเหมือนกันถ้าเป็น
อืม้
รื่นเริงไปอีก
เดี๋ยวพายุบพรรคไปเดี๋ยวเขาจะซวยกันยกใหญ่นะฮะเสี่ยชัดเลยบอกเอาอย่างนี้ขอลาออกมาทำหน้าที่เดิมๆดีกว่าเป็นยูทูบเบอร์แล้วขายหน่อกล้วยทางเนี้ยน่าจะเหมาะกว่าการเมืองฟังเสี่ยชัดสายเปย์
โอ้
ถามว่าทำไมถึงเข้าไปก็ทีแรกมันก็คิดว่าจะทำได้ผม มา นั่นอีกทีมันดูแล้ว เดี๋ยวเกิดมีความผิดขึ้นมาผมก็ไม่รู้ผมตะสีตะสาจริงๆแต่ ผมบอกได้เลยนะผมเก่งเรื่องหน่อกล้วยนะ
แล้วเรื่องนโยบายแห่งกล้วยนี่จะทำไงต่อ
อันนี้ผมเดินหน้าต่อแน่นอน
หน่อกล้วยช่วยชาติเดินหน้าต่อแน่นอนแต่จะเดินหน้าในฐานะประชาชนคนไทยและหากใครไม่มีหน่อกล้วยว่าก็มาติดต่อเสี่ยชัดได้และจริงๆเนี่ยตอนนี้เสี่ยชัดจับมือกับอู๊ดพี่อู๊ดไหนอะ
อืม
เป็นต่อเหรอ
อู๊ดเป็นต่อ
เหรอ
บานาน่าอู๊ดอู๊ด
โอ้
ตั้งวงดนตรีเดี๋ยวจะมีการไหนอะเสี่ยอู๊ดเอ้ยพี่อู๊ดพี่อู๊ดแน่นอนพี่อู๊ดเป็นต่อนะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงใส่แว่นนี่นี่นี่อ๋อ
นี่เขาไปร่วมไม้ร่วมมือจะตั้งวงดนตรีด้วยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเสี่ยชัดเลยถอยจากการเมืองออกมาสู่ถนนบันเทิงเหมือนเดิมดีกว่าครับ
เออมาสายที่ตัวเองถนัดเนี่ยถ้าเราทำในสิ่งที่เรารักมีความสุขมันก็ทำได้ดีนะ
ดีกว่า ใช
เออ่ดีนะถือว่าเขายังดีนะคุณผู้ชมที่เสียชัดเขารู้ตัวไม่เหมือนบางคนทู่ซีเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เป็นไปก่อน
อืม
เออไม่รู้จะทำอะไรเพื่อประชาชนเนี่ย
ไอ้ท่านี้กลัวจะพานยุบพรรคกัน
อืม
ถอนตัวฮะ
ไปเต้นข้างหน่อกล้วยรับประกันว่ายังไงไม่โดนยุบแน่นอนนะ
ครับ
ครับ
คะ